ทำไมว่าน้องแบบนั้นนะ ขอโทษเดียเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมฟ้าต้องขอโทษด้วยคะฟ้าไม่ได้ทำอะไรผิด
ที่ผ่านมาที่เดียบอกว่าชอบเราล่ะ
ลูกภารโรงอย่างแกอย่าใฝ่สูงนักเลย
แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกเป็นใคร แล้วแกอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร
อะไรยอมได้ก็ยอมเถอะลูก
ทำไมไม่ทำให้เสร็จ งานฉันมันต้องส่งวันนี้นะ
พี่ก็มีงานของพี่ที่ต้องทำเหมือนกัน เดียทำไมไม่ทำเองบ้าง มีสมองอ่ะหัดใช้บ้าง
อีกหนึ่งฟ้า
ฟ้า ทำไมว่าน้องแบบนั้นนะ ขอโทษเดียเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมฟ้าต้องขอโทษด้วยคะฟ้าไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะว่าแกมีหน้าที่ที่ต้องทำการบ้านให้ฉันไง แบบเนี้ยเขาเรียกว่าไร้ความรับผิดชอบ
ฟ้าขอโทษน้องซะ
พ่อ ฟ้าเนี่ยลูกพ่อนะเดียมันก็แค่ลูกติดเมียใหม่พ่ออะทำไมพ่อต้องให้ฟ้ายอมทุกทีเลย
ก็เพราะว่าแกกับพ่อแกใช้เงินของฉันอยู่ไง แล้วก็หัดเจียมเนื้อเจียมตัวไว้ซะบ้าง ลูกฉันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ ไปขอโทษลูกฉันซะ
ขอโทษ
ทีหลังเนี่ยอย่ามามีปัญหาอีกนะ เอา ไปทำให้เสร็จ เดี๋ยวนะแม่
ฟ้า อดทนนะลูก ทุกวันนี้เราต้องอาศัยเงินแม่ของเดียเขา
แล้วทำไมพ่อไม่หางานทำเองบ้างอะไม่ยอมให้เขากดหัวอยู่ได้
ถึงหางานทำได้อะก็ไม่มีเงินพอส่งให้ลูกเรียนจบหรอก ฟ้าเราอยู่ในฐานะผู้อาศัยนะ อะไรยอมได้ก็ยอมเถอะลูก
เดีย เราอยากจะสารภาพว่า เราชอบเดียมานานแล้วอะ
เนี่ยกัน แค่ฉันทำดีกับแกนิดๆหน่อยๆเนี่ย แกก็คิดไปไกลแล้วเหรอ
แล้ว ที่ผ่านมาที่เดียบอกว่าชอบเราล่ะ
ที่ฉันคบกับแก พอจะได้มีคนไปรับไปส่ง ไม่ได้คิดจริงจัง ลูกพันโลงอย่างแก อย่าใฝ่สูงนักเลย ลูกพันโลงอย่างแก อย่าใฝ่สูงนักเลย
ฉันก็ไม่รู้ ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมถึง เรื่องราวต้องลงเอยอย่างนี้ ทั้งที่ก็รู้
ผมไม่ได้สั่งนะครับไฟฟ้า
ว่าเธอนั้นมีใคร
การชอบเมนูนี้ไม่ใช่หรอ
เก็บไว้ในตอนนี
พี่ขอเลี้ยงนะ พี่เป็นกำลังใจให้
้ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็มีแต่ฉันที่ยอมง่ายๆฉัน นั้นที่ยังทนได้ที่ต้องยอมแพ้ ที่ต้องเจ็บช้ำไม่รู้ทำไม ที่ต้องทน
งานที่เดิมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ลูกทำไมต้องย้ายงานด้วยล่ะ
ฟ้าอยากอัพเงินเดือนนะคะ ฟ้าอยากมีเงินให้มากกว่านี้ จะได้พาพ่อไปจากที่นี่
คิดว่าจะไปได้ดี แล้วก็จะหนีไปอย่างนั้นน่ะเหรอ แกอย่าลืมนะว่าแกยังติดหนี้บุญคุณฉันอยู่ แล้วที่ผ่านมาฉันก็ดูแลแกกับพ่อแก ฉันเสียเงินไปหลายตังค์แล้วนะ
ฟ้าไม่ลืมหรอกค่ะ ฟ้าก็ยังรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างอยู่นี่ไงคะ
งั้นถ้าได้งานใหม่ได้เงินเยอะขึ้น ฉันก็จะขอค่าเลี้ยงดูเพิ่มอีก 5,000 กันแล้วกัน
แต่ที่ฟ้าให้ไปทุกวันนี้ก็แทบจะหมดตัวจากที่ฟ้าหามาแล้วนะคะ
ฟ้า วันนี้มีสัมภาษณ์งานไม่ใช่เหรอลูก รีบไปเถอะ
ค่ะ
ชน เดีย นี่แกก็เรียนจบมานานแล้วนะ หัดหาเงินเข้าบ้านบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ตะลอนตะลอนใช้เงินไปวันๆเนี่ยฮะ
โอ้ยแม่ ตอนเรียนกว่าจะจบเนี่ย หนูก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วยังต้องให้ไปทำงานอีก พักก่อนสิ
โว้ยแกจะพักอะไรนักหนา แกจบมาเป็นปีแล้วนะ หัดหาเงินทำงานเข้าบ้านบ้าง ไอ้เงินที่มันมีอยู่ทุกวันนี้มันก็จะหมดแล้วนะ
โอ้ยแม่ แม่จะบ่นอะไรหนูนักหนาล่ะทำไมแม่ไม่บ่นผัวแม่บ้างล่ะ วันๆไม่เห็นทำอะไรเลย
เอ้าใครบอกว่าไม่ทำงานบ้านลุงก็ช่วยทำนะ
งานบ้านเหรอ นี่
เอาพอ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 ไม่ต้องเถียงกันรำคาญ ไม่มีประโยชน์เลยสักคนหนึ่ง เฮ้ย
โหแม่ แล้วทำไมตอนแม่หาผัวใหม่แม่ไม่หาผัวรวยๆล่ะ จะได้ไม่ลำบากกันแบบนี้ไง หนูก็จะได้ไม่ต้องลำบากด้วยอะแม่
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ พี่ฟ้า
เรียกสแกเลยนะคะ
พี่ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ยังดูดีไม่เปลี่ยนเลย
กันก็เหมือนกัน ยังเหมือนเดิมเลย
ผมไม่ได้สั่งนะครับพี่ฟ้า
กันชอบเมนูนี้ไม่ใช่หรอ พี่ขอเลี้ยงนะ พี่เป็นกำลังใจให้
ดื่มชาเขียวสักหน่อยไหมครับ ก่อนจะเริ่มสัมภาษณ์ ผมให้ เหมือนที่พี่เคยให้ผมตอนนั้นไง
กัน กันจริงๆด้วย ไม่เจอกันนานเลยนะ
คนนี้น่ะเหรอลูกที่เล่าให้แม่ฟังว่าไปได้ดิบได้ดีเป็นเจ้าของบริษัทไปแล้วอะ
ใช่ค่ะแม่ กันมาที่นี่เพราะว่ากันคิดถึงเดียใช่ไหม เดียก็คิดถึงกันเหมือนกันนะ
เปล่าครับ ผมมาส่งพี่ฟ้า
กันยังไม่กลับอีกเหรอคะ
กำลังจะกลับแล้วครับ ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารับพี่ฟ้านะ ขอตัวก่อนนะครับทุกคน
นี่ ทำไมการเขาถึงมาส่งแกได้อะ แกคบกับเขาเหรอ
ฟ้าก็ทำงานที่บริษัทของกัน
ฮะ จริงเหรอ งั้นแกก็ไปบอกเขาให้รับลูกสาวฉันเข้าทำงานเลยสิ
แล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยกลับมาคบกับฉันด้วย
ทำไมฉันต้องทำ พวกคุณ ไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉัน
นางฟ้า นี่แกกล้าขัดใจฉันเหรอ แกลืมไปแล้วเหรอว่าแกเป็นใคร แล้วแกอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร
ฟ้าไม่เคยลืมหรอกค่ะ แล้วฟ้าก็รอวันนี้มานานแล้ว วันที่จะได้ออกไปจากที่นี่ นี่เป็นเงินทดแทนบุญคุณค่ะ ฟ้าจดไว้หมดว่าฟ้าเคยใช้อะไรมาบ้าง ฟ้าหวังว่าเงินเนี้ยจะทำให้ฟ้ากับพ่อเป็นอิสระนะคะ พ่อไปอยู่กับฟ้านะคะ ฟ้าเก็บเงินซื้อบ้านใหม่ได้แล้ว พ่อจะได้ไม่ต้องมาอาศัยบ้านคนอื่นเขาอยู่แบบเนี้ย
เงินทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนของแก แล้วส่วนของพ่อแกล่ะ แกลืมนับเหรอ
ฟ้าไปเถอะ พ่อจะอยู่ที่นี่เอง
แต่พ่อ
ฟ้า ไปเถอะ พ่อจะอยู่ตอบแทนเขาที่นี่แหละ
แต่ว่า ฟ้าอุตส่าห์เก็บเงินเพื่อให้เราสองคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ
ที่ผ่านมาพ่อไม่ได้ช่วยเหลืออะไรฟ้าเลยอะ ใจพ่อไปอยู่กับฟ้า ใช้เงินของฟ้านี่พ่อ ละอายใจอะฟ้า
จะไปอ่ะก็รีบออกไปซะ และถ้าอยากได้พ่อแกออกไปด้วยเนี่ยก็ไปหาเงินมาเพิ่มซะ
พ่อก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ลีลากันอยู่นั่นแหละ
คิดอะไรอยู่เหรอครับที่รัก
เรียกพี่ฟ้าเหมือนเดิมก็ได้
ได้ไงล่ะ ก็ตอนนี้พี่ฟ้าเป็นแฟนผมแล้ว ผมก็เรียกที่รักได้สิ ว่าแต่ เป็นอะไรไปครับ
ฟ้าเป็นห่วงพ่อ อยากให้พ่อมาอยู่ด้วย ป่านนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปหาทีไรสองแม่ลูกนั่นน่ะ ก็ไม่ให้เข้าไปหาสักที และฟ้าได้ยินมาว่า เขาใช้เงินที่ให้อ่ะไปหมดแล้วด้วย
ถ้างั้นวันนี้ เราไปหาพ่อกันไหมครับ เดี๋ยวผมไปด้วย
ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
พ่อ เกิดอะไรขึ้นนะคะ
พ่อเป็นอิสระแล้วลูก พ่อหาเงินมาไถ่ตัวเองได้แล้ว
แม่หนูต้องเอาเนี่ยไปจ่ายหนี้เฮียม้านะมันจะเอาหนูตายแล้วเนี่ย
แกก็ออกไปหางานทำสิ นี่มันเงินก้อนสุดท้ายของเราแล้วนะ
โอ้ยหนูจะไปหามาจากที่ไหนล่ะนี่ถ้าเงินไม่พอเนี่ยแม่ก็ขายบ้านสิ
เฮ้ย เดี๋ยว เอาเงินมานี่นะเดี๋ยว
นี่ลูก เหตุผลที่พ่อต้องทนอยู่ พ่อต้องพยายามทำอะไรบ้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพ่อไม่ได้ทำอะไรเลย
หมายความว่า คุณพ่อทำงานหาเงินมาใช้หนี้ด้วยตัวเองเหรอครับ
ใช่ลูก แต่ไม่รู้ว่าสองคนนั้นจะใช้เงินได้นานสักเท่าไหร่ ฟ้า พ่อขอโทษนะ ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อปกป้องอะไรฟ้าไม่ได้เลย
ฟ้าไม่เคยโกรธพ่อเลยค่ะ ฟ้าเข้าใจในสิ่งที่พ่อทำนะคะ พ่อคะ ไปอยู่บ้านใหม่กับฟ้านะคะ งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะ ความกตัญญูคือสิ่งที่ดีงาม แต่ไม่ใช่ข้ออ้างให้ใครเอามาผูกมัดชีวิตเรา และการทนอยู่กับความอยุติธรรมไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่คือการลืมค่าของตัวเอง ไปหาทีไรสองแม่ลูกนั่นน่ะก็ไม่ให้เข้าบ้าน อ้าย ลิ้นพันกันไปหาทีไรสองแม่ลูกนั่นก็ไม่ให้เข้าบ้านสักที นะคะ
ถึงหาได้มาก็ไม่พอส่งให้ลูกเรียนหรอก อะไรนะเค
ถึงหามาได้ก็ไม่พอให้ลูกเรียนต่อจนจบ
ไม่มีที่หนูตัวใหญ่แม่ ขอโทษ
มา5 4 3 2
หนูพูดว่า
ประโยคสุดท้ายเลยนะ
เดี๋ยวนึกว่าพูดว่าขาแค่นั้นถ้าประโยคสุดท้าย
ทุกวันเนี้ย